กำลังเดินทางกลับทุกคน วันนี้เยอะมากดูของ ดูของ หิ้ว หิ้วแบบเต็มที่อ่ะดู เยอะไหม เหนื่อยมากต้องแวะพักอ่ะ ไม่ไหวแขนแดงหมดแล้ว ร้อนด้วย ไม่ไหว เลยหยุดก่อน เดินต่อไม่ไหว พักร่างกาย เยอะ ร้อน กว่าจะถึง ต้องเดินไปถึงนู่นนะ ข้ามถนนอีก เดี๋ยวแวะก่อน ไม่ไหว พร้อมเดินต่อ โอ้ย อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้ ทุกคน เดี๋ยว Sayhi ต้องไปละ อยู่นานแล้วก็ขี้เกียจ รีบเดินดีกว่า จะได้ถึงบ้านเร็วๆ แต่ตรงนี้ก็ลมเย็นนะ ดูดิ ลมพัดเย็น ลมแรงดู ดูใบไม้ ดู บ้านน่าจะอยู่แถวนี้นะ เอ้ย บ้านน่าจะอยู่แถวๆตรงเนี้ย น่าจะดีอ่ะ จะมานั่งแบบเล่นชิลๆเนี่ย ดูดิ บรรยากาศดีอ่ะ ดู เห็นไหม ดี ดีมากเลยอ่ะ ทุกคน ชอบ เนี่ย เนี่ย ถ้าบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นะ สบายอ่ะ ปูเสื่อนอนตรงนี้ได้เลย เย็น อากาศเย็น โล่ง โล่ง โล่งสบาย เดี๋ยว Sayhi ขอตัวไปก่อนเด้อทุกคน แล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ บ๊ายบาย